อ๋อแล้วก็ข้อมูลเรื่องสุดท้ายนะครับที่จะส่งให้ดูนะครับตรงตรงเนี้ย <laughs> ผมเขียนอยู่ว่าให้การันตีดูลูกค้าใช่ไหมครับพอดีว่าวันก่อนเนี่ย น้องปอเนี่ยนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับหาไม่เจอนะครับ อ่าอันนี้อันนี้ส่งให้น้องใบเฟิร์นไว้นะน้องใบเฟิร์นอยากจะเป็น dealer ที่ อุตรดิตถ์ใช่ไหมครับนะครับแล้วก็ ตัว น้องใบเฟิร์นนะครับก็จะเป็น ลูกค้าที่ได้ตู้ อ่า เดอะคูลเลยครับนะพี่ส่งตู้เดอะคูลให้ใช้ก่อนเลยนะครับอ่าแล้วก็ อีกท่านหนึ่งนะครับก็คือน้องปอนะครับน้องปอ อ่า จะเปิด เร็วๆนี้นะครับก็คือน้องปอเนี่ยซื้อแฟรนไชส์เนื้อล้วนๆนะครับที่ ที่น้องแพรวนะครับน้องภาค อ่าเป็นเจ้าของแฟรนไชส์อยู่นะครับ เนื้อล้วนๆ นะครับยังไงขออธิบาย ทั้งทุกคนเลยนะครับเก้า เก้าท่านเลยนะครับ <laughs> ไปพร้อมกันเลยนะครับเนี่ยนะครับอ่าน้องแพรวนะครับน้องภาคนะครับอ่าสองคนนี้นะครับก็ ค้าขายเก่งมากเลยนะครับเป็นเจ้าของร้านเนื้อ ล้วนๆนะครับอร่อยมากนะครับแล้วก็ขายดีมากนะครับราคาขายไปตั้งขายในร้านเนี่ยหกสิบเก้าบาท นะครับขายหกสิบเก้าบาทนะครับผมลบ ยี่สิบห้า กำไรสี่สิบสี่บาทนะครับแล้ว ถามว่าน้องแพรวน้องภาคเนี่ยนะครับเพิ่งเปิดไปนะครับวันที่ กลางเดือน กลางเดือนพฤษภาเองนะครับผมเนี่ย หนึ่งสองห้า นะครับแล้วได้รับไอติมแถมไปนะครับเราก็ เดี๋ยวเปิดให้ดูเลยนะครับยอดขายเขาคืนทุนในเดือนเดียวเลยนะครับ ที่ น้องแพรวนะครับ อ่าลองดูของล่าสุดก่อนนะครับ ซื้อมานี่ อ่า อันนี้นะครับ ถ้าหนึ่งร้อยห้าสิบถ้วยก็สามเจ็ดห้าศูนย์ใช่ไหมครับอันนี้หนึ่งร้อยหกสิบ ถ้วยนะครับนิดหน่อยนะครับรอบที่แล้วก็หนึ่งร้อยหกสิบห้าถ้วยนะครับ วันที่เจ็ดมิยอนะครับเราก็วันที่ยี่สิบห้ามิยอนะครับเท่ากับว่าเดือนนี้นะครับหนึ่งร้อยหกสิบ บวกหนึ่งร้อยหกสิบห้า สามร้อยยี่สิบห้าครับ ถ้วยหนึ่งเนี่ยครับหกสิบเก้าลบยี่สิบห้ากำไรสี่สิบสี่ คูณกับสามร้อย สิบห้าถ้วย เดือนเดียวนะครับ คืนได้กำไรได้กำไร หมื่นสามพันแปดร้อย เลยนะครับคือคืนค่าตู้เลยนะครับในเดือนเดียวแล้วถ้าเลิกขายก็ได้เงิน หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย คืน นะครับ ไม่รวมของเดือนห้านะครับเดือนห้าก็สั่งนี่อันนี้อีกรอบหนึ่งนะครับแล้วตรงนี้รอบหนึ่งแล้วก็มีจ่ายเงินสดอีกรอบหนึ่ง นะครับเนี่ยนะครับผมยังไม่เคยโพสเลยนะครับยังไม่ได้ปักหมุดในเพจด้วย <laughs> นะครับผมอันนี้คือขายขายดีมากๆนะครับเดือนเดียวคืนทุนเลยนะครับก็อันเนี้ยลูกค้าที่เอ่ อ ถ้า dealer ทุกท่านใช่ไหมครับไปปล่อยลูกค้าต่อหาลูกค้าที่มีศักยภาพอย่างนี้นะครับก็จะทำให้ขยายได้ง่ายนะครับผม